Zerust จาก Anti Rust Land นะครับ เป็นแคปซูลเทคโนโลยี VCI จากอเมริกาเลยนะ ทำงานแบบปล่อยโมเลกุลที่ไร้สีไร้กลิ่นปลอดภัยออกไปเพื่อเกาะพื้นผิวโลหะนะครับ โดยใช้ประจุของตัวโลหะเนี่ยทำการยึดเกาะกับโมเลกุลที่ปล่อยออกมานะครับไอ้พวกโมเลกุลพวกเนี้ยมันจะมองไม่เห็นได้ตาเปล่านะท่านผู้ชม เทคโนโลยีนี้นะครับนิยมใช้ในวงการส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์ที่มีราคาแบบค่อนข้างสูงอ่ะหรือว่าพวกปืน พวก machine ที่แพงๆนะลองคิดนะครับว่าเวลายัดโลหะพวกนี้นะครับเดินทางเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์นะข้ามมหาสมุทรเนี่ยโอ้โหมันจะต้องผ่านพวกเกลือทะเลพวกมลภาวะต่างๆนะครับตัวพวก machine พวกเนี้ยมันก็ยังรอดไม่เป็นสนิมเนี่ยเขาใช้พวกนี้แหละ Zerust นะครับราคาไม่ถึง 400 บาทนะต่อก้อนน่าจะเหมาะกับพวกกีตาร์ก็ทำได้นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตู้ control เครื่องมือเนี่ยไม่ต้องสืบเลยก็น่าจะเหมาะสม